จุดต่อหน้าองค์ปู่องค์ย่านะคืนนี้แบบลาวพัฒนาใครที่อยากจะตามนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้มีเลขธูปให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะคะเผื่อแบบว่าได้นำไปลุ้นโชคเสี่ยงโชคกันนะคะสวัสดีคุณพี่อันดาค่ะ สวัสดีคุณรุ่งนภานะคะ เออเสียงองค์ปู่สวยไหมไอติมลงให้เรียบร้อย สวัสดีคุณพศวีค่ะคุณการ์ตูนด้วยมาคนที่สี่นะคะวันนี้นะคะเม้นสี่ สวัสดีคุณหนูขวัญด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ได้รับโชคลาภกันนะ วันนี้อาจจะมาสายนิดนึงนะคะ เนื่องจากฝนตกหำนะคะ มีกล้วยยังเปียกอยู่เลยนะคะทุกคน นะคะกล้วยเปียกเวอร์นะคะนี่องค์ปู่องค์ย่าสวยงามมาก นะคะขอโชคลาภจากองค์ปู่องค์ย่ากันนะคะทุกคนนะคะ ใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่ารวยค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่ารวยนะคะสวัสดีด้วยนะคะคุณเพชรสุริยา เอฟ ซี จากศรีสะเกษนะคะสวัสดีด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่น้องฝั่งศรีสะเกษด้วยนะคะ สักครู่นะคะ วันนี้อาจจะฝนตกสักนิดนึงอาจจะมีความชื้นนะคะทุกคนค่ะอ่ะใครเข้ามาแล้วคอมเมนต์ว่ารวยนะฝนยังตกอยู่เลยนะคะทุกคนค่ะกล้วยเปียกไม่ได้แบบว่าล้างน้ำมานะคะกล้วยเปียกเพราะว่าฝนตกแรงมากนะคะเพิ่งหยุดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อืม นี่ นี่เลขทูปเรา <laughs> รบกวนนะคะใครที่เติมเน็ตสามบาทสองบาทอยู่นะคะเติมเพิ่มเลยนะคะเพราะว่าทูบเนี่ยนะคะอาจจะมีความชื้นนิดนึงนิดเดียวนะคะเพราะว่าฝนตกแรงมากนะคะเออหลายพื้นที่ลมหนาวกันแล้วนะคะอ่าปากสั่นกันแล้วนะคะเพราะว่าลมหนาวมาเยือนแล้วแต่ว่าสถานที่ตรงนี้ยังฝนตกชุ่มชื้นอยู่เลยค่ะเออ ฝนฟ้าคะนองนะคะเออ บางคนใส่เสื้อขนเป็ดกันแล้วนะคะผ้าห่มนวมเอา ออกมาห่มกันแล้วนะคะเออ นะคะหลายๆพื้นที่นะลมหนาวมาแล้วนะฟันออกปากกันแล้วนะ หนาวสั่นกึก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 กันแล้วนะคะแต่ที่นี่ฝนตกอยู่เลยนะคะ เออ นะคะแพรว่าคอมเมนต์ใหญ่เลยนะคะลาวมีสองบอกงั้นนะคะ ลาววันนี้ไม่มีสองค่ะ ให้ไปเลยนะคะเก้าห้าหนึ่งศูนย์สามค่ะวินตัดเล่นนะคะเก้าห้าหนึ่งศูนย์ เน้นรูดเก้านะคะวันนี้นะคะสำหรับลาวนะเก้าห้าหนึ่งศูนย์นะคะทุกคน เลขแรกเรามาแล้วนะอาจจะเป็นเลขเก้านะคะทุกคนคะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะจนมือสั่นไปหมดแล้วนะคะ เก้าห้าหนึ่งศูนย์นะคะทุกคนตัดเล่นได้เลยนะ เก้าหกแปดสี่ใช่ไหมฮะ <coughs> ชอบเป็นการส่วนตัวนะ นะคะเบียร์คะเธอไม่ต้องไปเที่ยวหรอกค่ะฮาโลวีนนะคะเออเธอนั่งทาแป้งอยู่หน้ากระจกเธอก็เหมือนผีแล้วนะคะเออนะคะวันนี้แต่งตัวเป็นผีบ้านผีเรือนนะคะเออไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะเท่ากับนอนอยู่บ้านนะคะ เออ <laughs> นอนอยู่บ้านอย่างเดียวนะคะ เออนอนอยู่บ้านเท่ากับแต่งแล้วเป็นผีบ้านผีเรือนนะคะเบียร์นะไม่ต้องออกไปเที่ยวไหนแล้วนะคะเออ เลขศูนย์เรามาแล้วนะคะเลขศูนย์เรามาแล้วนะคะ เออ เลขศูนย์นะคะนี่องค์ปู่องค์ย่านะคะ อืมท่านแบบว่าถือแบบพวงมาลัยเยอะมากนะคะเพราะว่า ไหว้แบบกระหน่ำมาก นี่ จุดธูปจุดเทียนนะคะทุกคนค่ะ ธูปเราอาจจะแบบ อันนี้แล้วนะคะทุกคน เลขศูนย์เรามาแล้วนะ เลขศูนย์เรามาแล้วอุ้ยวันนี้เลขศูนย์หรือเปล่าเนี่ย แต่ให้ไปก็คือศูนย์เก้าหนึ่งห้านะ ทุกคนไอติมให้ไปศูนย์เก้าหนึ่งห้า ต้องมาดูนะคะว่าเลขเลขเราจะได้เป็นเลขอะไรนะคะ กล้วยสีแบบนี้คือกล้วยอะไรคะน้องไอติมนะคะ อืม ไอติมไม่ได้ถามแม่ค้ามาเลยค่ะต้อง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 ขอประทานอภัยด้วยนะคะ เออเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวไปซื้ออีกเดี๋ยวเดี๋ยวติมถามให้นะว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์อะไรนะคะ พันธุ์นิโกหรือเปล่า น่าจะเป็นพันธุ์นิโกนะกล้วยนาคใช่ไหมฮะ อ๋อเป็นกล้วยนาคนะ โอเคไอติมคิดดีไม่ได้เลยค่ะต้องขอต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ อ๋อชื่อว่ากล้วยนาคนะคะต้องต้องต้องขอประทานอภัยนะฮะ ไอติมอาจจะคิดไปนู่นเลยค่ะต่างประเทศนู่นเลยนะคะ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะสำหรับ สายพันธุ์กล้วยนะคะเอออาจจะไปคิดถึงแอฟริกาอะไรเงี้ยนะคะพันธุ์แอฟริกาหรือใดๆต่างๆนะคะก็ต้องขอประทานอภัยตรงนี้ด้วยนะคะไอติมอาจจะคิดดีไม่ได้ตรงนี้นะคะเพราะเห็นแว็บแรกแว็บแรกผิดนะคะทุกแว็บเลยนะคะคิดดีไม่ได้เลยนะคะในเออพันธุ์หมูเด้งเนาะโอเค ชอบศูนย์นะคะศูนย์สี่อุ๊ยศูนย์สี่หรือเปล่า เลขศูนย์ผ่าเคิงปะสู อืม อืม ศูนย์สี่ ศูนย์สี่หรือเปล่า เฮ้ยศูนย์สี่เธอสวยจังเลยอะ ตัวที่สามเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเลขอะไรนะ ศูนย์สี่อะไรอ่ะศูนย์สี่สามหรอ ใบแนวทางวันนี้ชอบเก้านะเก้าห้าหนึ่งศูนย์นะคะ เลขแตกทีไรนะคะวงแตกตลอดนะคะเออไม่ใช่เลขแตกทีไรนะคะเอออ่า สามตัวแตกสองตัวแตกตลอดเลยนะคะ เออ ศูนย์สี่อะไรเนาะจ้าศูนย์สี่หนึ่งเธอ นะคะ ทูบแตกไม่ได้แปลว่าวงจะแตกนะคะเออ มามาศูนย์สี่ก็เอาเออเลิศนะคะ เออ ลงสนามไม่มีข้อแม้นะคะนี่นี่รัชดานะคะ เออลงสนามไม่มีข้อแม้ใดๆนะคะ อุ้ยศูนย์มาวะเธอวันนี้ศูนย์มันต้องมาแน่ๆเลยแตกด้วยเนี่ย ปู่ย่าเพื่อนให้แล้วปู่ย่าเพื่อนแต่งไว้แล้ว ปู่ย่าเพื่อนล็อกไว้ให้แล้วเนี่ยนะนะคะลูกบอลนะคะทั้งหมดหกหลักนะคะ เออ ลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สามสิบ เดือน ตุลาคมปีสองพันยี่สิบสี่ เลขหกโตเลขที่ออกได้แก่หมายเลข เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า เลขห้าโตได้แก่หมายเลขเก้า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  นะคะเออ เลขสี่โตได้แก่หมายเลขเก้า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  อืมเห็นไหมอุ้ยเลขทูบแตกด้วยนะคะ เลิศนะคะ เออ อุ้ยเลิศมากเลยอ่ะเธอเลิศมาก ทุกคนก่อนออกจากก่อนออกจากไลฟ์สดคอมเมนต์ว่ารวยให้หน่อยดันคอมเมนต์ให้หน่อย เก้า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 นะเออเลิศนะคะ เออก็จะได้ไม่ต้องมีสำนักไหนเข้าเลยนะคะทุกคนขาก็ ตายไปพร้อมๆกันนะคะเออถ้าออกมาหกตัวเก้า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 นะเออก็ไม่ต้องมีละค่ะนะไม่ต้องไม่ต้องเอาใบแนวทางแล้วเนาะงวดต่อไปก็ออกเลยจ้าออกเองเลยค่ะ อ่า ศูนย์สี่หนึ่งเธอสวยงามมาก อีหลีเดี๋ยวนี้ศูนย์สี่หนึ่งมาสั่น อ่ะทุกคนคอมเมนต์ว่ารวยแล้วออกจากไลฟ์สดเลยใครยังไม่ได้คอมเมนต์ว่ารวยใครไม่ใครยังไม่ได้พิมพ์ว่ารวยอย่าเพิ่งออกนะคะใครออกไปเดี๋ยวจะไปหยุมนะคะเออทุกคนต้องคอมเมนต์ว่ารวยก่อนที่เราจะออกจากไลฟ์สดนะคะใครไม่คอมเมนต์ว่ารวยขออนุญาตหยุมมากลับกลับมาคอมเมนต์ก่อนนะคะขออนุญาตหยุม นะคะเอื้อมมือไปหยุมก่อนนะคะกลับมาคอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวนี้ถ้าใครยังไม่ได้คอมเมนต์ว่ารวยนะคะเออนะคะรบรบกวนนิดนึงนะคะแต่ถ้าใครที่พิมพ์ว่ารวยแล้วออกจากไลฟ์สดได้เลยจ้ะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้พิมพ์ก็ขออนุญาตเอื้อมมือนะคะถ้าใครออกจากไลฟ์สดโดยที่ไม่ได้พิมพ์ว่ารวยหยุมหัวมาก่อนนะคะมาพิมพ์ก่อนนะ เออ ศูนย์สี่หนึ่งทุกคนค่ะธูปแตกด้วยกล้วยสวยด้วยนะคะดอกดาวเรืองเหลืองอลามด้วยองค์ปู่องค์ย่านะคะชุ่มชื้นไปด้วยสายฝนด้วยเลิศนะคะทุกอย่างเป็นองค์ประกอบที่ดีมากนะคะอ่ะทุกคนวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะสองทุ่มครึ่งนะไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ